สถาปัตยกรรมศิลปะล้านนาที่สำคัญรอบองค์พระธาตุดอยสุเทพอีกสิ่งหนึ่ง คือหอท้าวโลกบาล เป็นหอยอดแหลมขนาดเล็ก ประจำอยู่สี่มุมของพระบรมธาตุ หมายถึงที่ประดิษฐานของท้าวโลกบาลทั้งสี่ เทพที่ปกปักรักษาสิ่งสำคัญต่างๆสี่ทิศ ทำหน้าที่รักษาพระบรมธาตุ ได้แก่ ท้าวกุเวน หรือท้าวเวสสุวรรณ มียักษ์เป็นบริวารทำหน้าที่รักษาทิศเหนือ ท้าวทัตรส มีพวกคนธรรพ์เป็นบริวาร ทำหน้าที่รักษาทิศตะวันออก ท้าววิรูปักษ์ มีฝูงนาคเป็นบริวาร ทำหน้าที่รักษาทิศตะวันตก ท้าววิรุฬหก มีอสูรเป็นบริวาร ทำหน้าที่รักษาทิศใต้ นอกจากนี้ยังมีไหดอกบัว หรือปูรณคตะ โดยคำว่าปูรณะ แปลว่าเต็มหรือสมบูรณ์ ส่วนคตะแปลว่าหม้อ รวมกันจึงแปลว่า หม้อที่แสดงถึงความสมบูรณ์ สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในล้านนา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย